ถ้าเองสวดไม่หยุดเนี่ยเองก็จะคิดออก เพราะปัจจุบันมันดึงอดีต คนปัจจุบันเนี่ยมันไม่เข้าใจอดีต อธิบายทุกวันนั่นแหละ อดีตเราเนี่ย เราบันทึกทุกลมหายใจเข้าออก อดีตเนี่ย เดี๋ยววินาที ก่อนนี่ก็เป็นอดีตไปแล้ว นี่เราเดินปัจจุบันไปอนาคตนั่นเนี่ยลมหายใจเข้าออกนะ ถ้าเข้าใจเรื่องปัจจุบันแล้วก็จะ ย้อนอดีตได้ แล้วก็ไปอนาคตสบายๆเลย ท่านไม่ให้หยุด เวลาทุกข์ ตัวทุกข์กายกับทุกข์ใจเนี่ยอันไหนมันนานกว่ากัน โห สุดยอดเลยทุกข์ใจเนี่ย มันทุกข์ไปหลายภพหลายชาตินะ เห็นเกิดใหม่ยังมาทุกข์อีกนะ เห็นหน้ากันยังทำร้ายกันด้วยความทุกข์นะใช่ไหม ทุกข์ใจเนี่ย เพราะมันติดนะ ทุกข์ใจเกิดจากกาย เกิดจากกายว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กรรมไม่ดีอ่ะ มันก็เลยจิตก็เลยบันทึก <laughs> ทางใจ <laughs> แค่มองก็รู้แล้ว ถ้าเราฝึกจริงๆเนี่ยพุทธศาสตร์เนี่ย ไม่ได้ซับซ้อนเลย ท่านถึงบอกเองอย่าห่างจากการสวดมนต์